หลากหลายมุมเลยค่ะนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหน้างานของเราเริ่มเข้าสู่
น้ำเท่าไหร่ครับ
พิธีกรและผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ห้องประดับเงินนะคะ
ท่านผู้ว่าครับขอท่าหนึ่งถึงหนึ่งหน่อย
อาคารแกรนด์บอลรูมโรงแรมเพชรรัชต์การ์เด้นค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ หลายภาคส่วนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
เดี๋ยวรบกวนถ่ายภาพรวมนิดนึง
สหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด
อีกทีหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ค่ะต่าง นะคะ
ขอกดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อย
ทั้งข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ดของเราที่ขึ้นชื่อว่า
โอเคหนึ่งสองสาม
เป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ ซึ่งเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลกนะคะ และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนนะคะ
เพราะว่าผมก็ได้คุยกับทางท่านประธาน ผู้ส่งออกข้าวไทยต่างประเทศว่าเห็นว่าเขาสั่งข้าว
อันนี้เรื่องนี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดร้อยเอ็ดเราที่ เราจะทำข้าวหอมมะลิให้คนในโลก นะกินอย่างมีความสุข ซึ่งในสถานการณ์โควิดนะผมกลับเรียนว่า ซึ่งได้รับข้อมูลจาก บริษัทผู้ค้าปลีกในเรื่องของการค้าข้าวเนี่ย ยอดการ ซื้อข้าวไปหุงกินที่บ้านเนี่ย ดีขึ้นมากนะไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นแมคโครโลตัสต่างๆบิ๊กซีเนี่ย พี่น้องประชาชนอยู่บ้านกันเยอะนะส่วนใหญ่ก็จะ ซื้อข้าวที่มีคุณภาพดีไปรับประทานนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกท่านนะครับให้ช่วยกัน เรื่องแรกก็คือ ช่วยกันบริโภคข้าวร้อยเอ็ดของเราซึ่ง เป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก และปลูกโดยจิตวิญญาณของพวกเรากันเองนะเราช่วยเราจะไม่ช่วยคนร้อยเอ็ดเราจะไปช่วยใคร เมื่อถึงวิกฤตวันนี้แล้ว คนร้อยเอ็ดไม่ช่วยร้อยเอ็ดแล้วใครจะมาช่วยเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนโดยการกินข้าว ที่ปลูกในจังหวัดร้อยเอ็ดครับอันนี้เรื่องแรก อันที่สองอยากให้ทุกคนประชาสัมพันธ์ในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คง ได้รับข้อมูลข่าวสาร การที่จะประชาสัมพันธ์ที่สุดคือพวกเราทุกคนผ่านโทรศัพท์มือถือท่านมีสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook Instagram ท่านช่วยกันเผยแพร่นะ สิ่งดีๆในวันนี้ให้กับ ญาติพี่น้องของท่านเพื่อน ที่อยู่ใน ทั่วประเทศทั่วโลกได้รับรู้ว่าตอนนี้เรามีข้าวแบรนด์ร้อยเอ็ดซึ่งเป็นเรื่องของ การโปรโมทหอโหวตด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คืออีกไม่นานเนี่ย เราก็คงจะเปิดประเทศเราคงจะเปิดจังหวัดจะต้องมีนักท่องเที่ยว การส่งเสริมการท่องเที่ยว การสร้างเอกลักษณ์ ก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นข้าวก็จะเป็น ทูตการท่องเที่ยวของเรา
ข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ดของเราอย่างเป็นทางการแล้วนะคะค่ะ อย่าลืมนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะซื้อสี่กิโลแถมหนึ่งกิโลนะคะในราคาหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทค่ะ เอ่อในที่นี้เนี่ยหอมมากนะคะ พอดีเริ่มใกล้เที่ยงแล้ว อ่าข้าวก็หอมนะคะเพราะว่าเราไปหุงจากข้าวหอมมะลิจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะคะ อ่าไม่เหมือนใครนะคะสีขาวเหมือนดอกมะลินะคะ เต็มเม็ดนะคะอ้วนกลมนะคะโอ้โห ค่ะภายใต้คอนเซ็ปต์นะให้กับทางผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะไม่เหมือนใครนะคะสีขาวนะคะ อ่าร้อนๆเลยค่ะควันฉุยๆเลยนะคะ ต้องลองนะคะหุงหุงขึ้นหม้อด้วยนะคะ
หอมจริง
ค่ะ สีขาวเหมือนดอกมะลินะคะ
ท่านผู้ว่า ขอหอมข้าวหอมมะลิอีกทีนึงครับ
ในที่นี้คือหิวมากเลยนะคะค่ะ นะคะ
นี่ก็
นี่แหละค่ะคือข้าวหอมมะลิร้อยเอ็ดของเรานะคะกินกับอะไรก็อร่อยนะคะ
ท่านผู้ว่าครับ ท่านผู้ว่าครับ ขอขอท่าดมข้าวหอมมะลิอีกทีหนึ่งนะครับ
หอมหอม
ท่าท่าอะไรฮะ
หอมหอม ดมดมหอม
หอมจริงๆอ่ะลองดม เกษตรสามารถนะครับเดี๋ยว ช่วยโปรโมทด้วยนะอันนี้สำหรับ สำหรับคนที่ชอบบริโภคข้าวเหนียวนะครับก็ขอให้ช่วงนี้ อุดหนุนข้าวเหนียวของอำเภอ อาจสามารถ ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดข้าวเหนียวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นอกจากนี้นะครับข้าวประเภทอื่นๆนะอย่างของ สีแสงดาวนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ในผลิตโดย มาตรฐาน จี ไอ อันนี้ส่งออกยุโรปนะครับ อันนี้ค่อนข้างราคาสูงนะครับแล้วก็ชนะเลิศ การประกวดออกแบบแพคเกจจิ้งนะการบรรจุภัณฑ์ ซึ่ง กล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องรักโลกโดยผลิตจากแกลบนะจากข้าวจากเปลือกข้าวเปลือกนะ อันนี้ข้าวล้วนๆเลยนะครับทุกอย่างมาจากข้าวนะครับอันนี้ก็ สามารถสนับสนุนได้โดยของโรงสีสีแสงดาว จังหวัดสุวรรณภูมิ สำหรับ อันนี้ก็ข้าวทุกทุ่งกุลา ผลิตโดยสหกรณ์การเกษตร นี่สุวรรณภูมิ สหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมินะครับสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิ สำหรับ ข้าวอื่นๆนะครับก็มีหลายแบรนด์ ข้าวอาจสามารถ อันนี้ข้าวของ A-Rice อันนี้ของสกตนะของ สหกรณ์ ลูกค้า ธนาคารธกสนะครับอันนี้ก็ ใครเป็นลูกค้าธกสก็ควรจะบริโภคเนี่ยแต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่า ขายที่บิ๊กซีนะครับด้วยก็คือข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าทุ่งกุลาร้อยเอ็ด ผลิตโดย คุณควบคุมคุณภาพโดยธกสนะครับอันนี้ก็ดังมาก เราจะมีข้าวชนิดอื่นๆเพื่อสุขภาพ นะครับเพราะมันจะเป็นข้าวลูกผสมนะครับข้าวกล้องสำหรับผู้ที่รักสุขภาพอยากสวยเหมือน นางงามข้าวหอมมะลิของเรานะมิสอะไรนะ ธิดาสาเกตนะอันนี้ถ้า น้องเขาชอบกินข้าวกล้องใช่ไหมถึงหุ่นดีนะ ข้าวกล้องก็เยอะข้าวกล้องอินทรีย์สามสุขนะ ข้าวเหนียวดำนะบางคนชอบกินข้าวเหนียวเพื่อสุขภาพ ก็เป็นข้าวเหนียวดำอินทรีย์นะครับอันนี้มีนะ ผลิตโดย วิสาหกิจชุมชนผลิตแปรรูปข้าวอินทรีย์ ตำบลวังหลวงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะอันนี้ของเสลภูมิ นอกจากนี้เราก็ยังมีสินค้าแปรรูปข้าว ในรูปแบบต่างๆเยอะนะอันนี้ก็เป็นผง เครื่องดื่มธัญพืชผสมนะครับเราก็มี ผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะไปหมดเลยนะครับเนี่ย ผมพูดไปก็เพียงแต่ขอให้ ซื้อข้าวร้อยเอ็ดนะให้ท่านดูฉลาก หากเป็นข้าวที่ผลิตในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะดีหมดนะอันนี้ก็ ข้าวข้าวกล้อง ข้าวกล้องหอมมะลิของอำเภอสามารถ นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับช่วยกัน นะมันยืนใกล้ๆนะครับอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เงินทุกบาทตอนนี้จะควักเงินซื้อข้าวนะก็ขอให้เปิดดูแบรนด์ด้วยนะ ถ้าเป็นข้าวร้อยเอ็ดก็ขอให้ช่วยกันซื้อนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะมีการรณรงค์นะครับโดยท่านพาณิชย์จังหวัดจะนำทีม แล้วก็ท่าน ประธานหอการค้าด้วยนะครับ ที่จะให้ร้านอาหารนะครับหรือ ตามปั๊มน้ำมันปั๊มจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงทั่วจังหวัดเรา ทำยังไงให้เป็นจุดจำหน่าย ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนและก็ผู้เข้าร่วม การแถลงข่าวในวันนี้ครับก็ขอให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์โครงการ คนร้อยเอ็ดกินข้าวร้อยเอ็ดและก็ แบรนด์ข้าวหอมมะลิแบรนด์ใหม่ คือแบรนด์หอโหวดครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณท่าน
<laughs>